สวัสดีค่ะ รันรัน channel นะคะ วันนี้เราก็มาทำเหรียญโปรยทานลอตเตอรี่กันต่อนะคะ วันนี้เราจะพับเป็นรูปนกนะคะ สวยๆน่ารักน่ารักนะคะ ตามแบบนี้เลยค่ะ นะคะ นกตัวนี้นะคะเราจะใช้กระดาษลอตเตอรี่นะคะ มีความกว้างประมาณ ความกว้างยาว 10 คูณ 10 เซนติเมตรส่วนตัวเล็กนี้นะคะ เราจะใช้8 คูณ 8 เซนติเมตรนะคะ กระดาษสีธรรมดาเราก็พับได้นะคะ เป็นรูปนกนะคะ ตัวอ้วนพรีนะคะ มาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์นะคะเราก็จะใช้ลอตเตอรี่นะคะ2ใบด้วยกันนะคะ แล้วก็ใช้สกอตเทปนะคะ เป็นตัวเชื่อม ตัดออกมานะคะ ให้มีขนาดเท่ากับ10 คูณ 10 เซนติเมตรนะคะ อันนี้คือ กว้าง 10 ยาว 10 เซนติเมตรนะคะ เป็นลอตเตอรี่2ใบนะคะ แล้วก็จะมี เหรียญนะคะ เหรียญโปรยทานนะคะ แล้วก็ดิ้นทองนะคะ เชือกหรือดิ้นทองนะคะ แล้วก็เข็มสำหรับที่จะ สอดตรงนี้นะคะ เย็บตรงนี้นะคะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จับ กระดาษนะคะหงายขึ้นมาแบบนี้นะคะ กระดาษนี้เราจะตัดให้มีความกว้าง 10 คูณ 10 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็จับเป็นรูป ตามแบบเลยนะคะ พับเป็นรูปสามเหลี่ยม พับครึ่งค่ะ แล้วก็รีดให้เป็นรอย เสร็จแล้วคลี่ออกนะคะ หมุนอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็พับครึ่งเหมือนกัน ให้เป็นรูปสามเหลี่ยม คลี่ออกนะคะ หมุนกระดาษอีกหนึ่งรอบนะคะ พับเป็นรูปสี่เหลี่ยม พับครึ่งนะคะ ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็คลี่ออก หมุนมาอีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็จะพับอีกด้านหนึ่งนะคะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนกัน เราก็จะได้ตามแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จับนะคะ พับเข้าหากันให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ตามแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็รีดให้เป็นรอย แบบนี้นะคะ จับนะคะ อันที่อยู่ทางขวามือนะคะ อันบนนะคะ พับขึ้นมาให้เป็นรอยแบบนี้นะคะ ซ้ายมือก็พับกลับมานะคะ เราจะเห็นเป็นรอยพับตรงกลางนี้นะคะ เราจะ จับนะคะ ลอตเตอรี่ด้านขวามือนะคะ อันบนนะคะ พับ พับเข้าไปหาตรงเส้นกึ่งกลาง แบบนี้นะคะ ด้านซ้ายมือก็พับมา เหมือนกัน ก็จะได้ตามแบบนี้นะคะ แล้วก็จับ ส่วนที่พับนี้คลี่ออกมานะคะ ใช้นิ้วนะคะ สอดเข้าไปข้างในนะคะ สอดเข้าไปข้างในอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จับพับนะคะ ในส่วนที่เราพับเมื่อกี้นะคะ พับเข้ามาข้างในแบบนี้ ตามแบบเลยค่ะ กดข้างหลังนะคะ กดข้างหลังลงไปแบบนี้ ก็จะได้ตามแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วอีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็ทำเหมือนกันนะคะพลิกกลับด้านนะคะ พับให้เป็นรอยนะคะ จับด้านขวามือพับไปตรงกลาง ซ้ายมือพับเข้ามาหากัน แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็คลี่ออก ใช้นิ้วนะคะ สอดเข้าไปข้างในนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็พับนะคะ ตามรอยที่เราพับเมื่อกี้นี้นะคะ พับเข้ามาข้างใน ทั้งสองด้านเลย ก็จะได้รูปตามแบบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะพับมุมนะคะ ที่อยู่ทางขวามือนะคะ มุมแหลมนี้นะคะ กับส่วนนี้นะคะ ส่วนปลายแหลมข้างล่างนี้ พับไปที่เส้นกึ่งกลางนี้นะคะ ที่เส้นกึ่งกลาง ตามแบบค่ะ ก็รีดให้เป็นรอย แบบนี้นะคะ ด้านซ้ายมือก็พับเข้าไปหาเส้นกึ่งกลางเหมือนกันนะคะ จะได้ตามแบบนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็ทำเหมือนกันนะคะพลิกกลับด้านนะคะ พับไปหาตรงเส้นกึ่งกลาง ก็จะได้ตามแบบนี้นะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะพับนะคะ ด้านบนนะคะ พับลงมาข้างล่าง ตามแบบนี้นะคะ จับพับลงมา พลิกกลับด้านนะคะ อีกด้านหนึ่งก็พับลงมาเหมือนกัน ก็จะได้ตามแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะเราจะเห็นว่ามีปลายแหลมนะคะสองข้างนะคะ ข้างขวากับข้างซ้ายนะคะ เราจับด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ จับเป็นจะงอยปากนะคะ แบบนี้นะคะ พับลงมา แบบนี้นะคะ เป็นจะงอยปากนกนะคะ เป็นปากนกนะคะ อันนี้ก็เป็นหางนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตรงนี้นะคะ เราจะดันเข้าไปนะคะ จับดึง กดข้างหลังนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่เหรียญนะคะ เราจับตรงนี้ค่อยๆดึงตรงนี้นะคะ จับใส่เหรียญเข้าไปข้างใน เหรียญเนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปข้างในเลยค่ะ แล้วเราก็ปิดจับประกบกันนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะ จับปีกนะคะ พับติดเข้าไปแบบนี้ ต่อไปนะคะเราก็จะใช้เชือกนะคะ หรือดิ้นทองนะคะ ผูกมัดเป็นรูปแบบนี้นะคะ โดยการเจาะรู ที่ปีกทั้งสองข้างนะคะ คราวนี้เราจะใช้เข็มนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้ที่เจาะกระดาษเนี่ยช่องรูมันจะใหญ่ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เข็มนะคะ อันนี้เข็มใหญ่หน่อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเจาะไปที่ปีกของ นกนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปอีกข้างหนึ่งนะคะ เจาะอีกข้างหนึ่ง แล้วก็ดึง จะได้ตามแบบนี้นะคะ หรือถ้าใครไม่ใช้เชือกนะคะ จะใช้กาวติดก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มัด ถ้าเชือกยาวนะคะ เราก็สามารถมัดเป็นโบได้นะคะ อันนี้ก็ตามชอบเลยนะคะ เชือกนี้เราจะตัด สั้นหรือยาวแล้วแต่เราเลยนะคะ อันนี้ก็ ส่วนที่ยาวไปนะคะ เราก็ตัดเอาแค่พอสวยงาม ก็เสร็จแล้วนะคะลอตเตอรี่นะคะเหรียญโปรยทานลอตเตอรี่ที่เป็นรูปนกพับง่ายๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ